ก็ผมชื่อวัธนะครับ จิรโรจน์ พจนาวราพันธุ์เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทแสงเจริญแกรนด์หรือว่า SC GRAND จำกัดนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์รองเท้า Mango Mojito ตอนนี้หลักๆ เราจะทุ่มเทให้กับทาง SC GRAND หรือว่าแสงเจริญแกรนด์มากกว่า เพราะว่าเราเพิ่งมาสืบสานธุรกิจของทางบ้านต่อได้ประมาณ 2 ปี เมื่อก่อนเราทำแค่รีไซเคิลมาตลอด 55 ปีอะไรเงี้ยเขาทำแค่เส้นด้ายมาตลอดเวลาเลย ตอนนี้เราก็มาทำเป็นผ้ายี่ห้อ SC GRAND เราเน้นการ collaboration กับแบรนด์ต่างๆ แล้วเราก็ไปฝากขายไปวางไว้ตามร้านสูทต่างๆ โดยมีโปรเจกต์ร่วมกับ Primary House เป็นร้านสูทร้านแรกที่เราทำด้วยครับ เวลาคนไปตัดสูทที่ร้านสูท Primary House ก็สามารถเลือกผ้า Recycle หรือผ้า SC GRAND จากทางร้านได้ รวมทั้งเรามีบริษัทในเครือที่รับ OEM อย่างเช่นเสื้อผ้าองค์กร มาสั่งกับเราแล้วก็ผลิตให้เสื้อยืด100ตัวเสื้อเชิ้ต100ตัว แล้วเขาก็มีเรื่องราวที่ดีไปโปรโมตต่อ เพราะว่าเสื้อผ้าทุกตัวที่ซื้อจากทาง SC GRAND ไปเนี่ยมันสร้างผลกระทบที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม มันลดการใช้ทรัพยากร อย่างเช่น Virgin Cotton หรือว่า Virgin Polyester แต่เราเลือกที่จะใช้ Recycle Cotton หรือว่า Recycle Polyester อนาคตก็คือภายใน 5 ปีที่เราวาง roadmap ไว้ก็คือเราจะเป็น Recycle Hub ใน Southeast Asia ใครอยากจะ Recycle เสื้อผ้าก็มาที่เราจะมาทำ Closed Loop Project ร่วมกัน รวมทั้งเราจะเป็นตัวเองทางด้าน Sustainable Textile ก็คือเราจะใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่มีในประเทศไทย รวมทั้ง Recycle ต่างๆ มาผลิตผ้าให้กับลูกค้าทั่วโลก นี่คือที่ที่เราจะเดินไป ก็ต้องมีอีกหลายหลายโปรเจกต์ที่เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ปรับตัวตลอดเวลา ผมว่าจุดเริ่มต้นของ Mango Mojito คือมันมีช่วงหนึ่งที่เราไปช้อปปิ้งต่างประเทศบ่อย ในยุโรปหรือในประเทศญี่ปุ่น แล้วพอเรากลับมาประเทศไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่เจอรองเท้าที่แบบ ที่เราชอบเลยอะไรอย่างนี้ แล้วเรามองว่ามันยัง มีช่องว่างอยู่ว่ารองเท้าที่มีคุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ต่างประเทศ แต่ในราคาที่จับต้องได้เพื่อให้คนไทยได้มีโอกาสสวมใส่กัน เราเห็นจุดนี้เป็นโอกาสแล้วเราก็มองว่าเราชอบรองเท้า เราเลยมาทำมัน เรามีการนำเข้าสีจากอิตาลี แล้วก็มีการมา paint เขาเรียกว่าการ patina ก็คือ paint ด้วยมือทำให้คู่แต่ละคู่เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันครับนอกจากนั้นก็คือเรามีการนำเข้าหุ่นรองเท้าจากทางยุโรป แต่ก็มีการมาปรับหุ่นรองเท้าให้มันเข้ากับรูปทรงเท้าคนไทยมากขึ้น เพราะฉะนั้น Mango Mojito ก็เปรียบเสมือนรูป รองเท้าคลาสสิก รูปลักษณ์หรูหราในราคาที่จับต้องได้ครับ โดยส่วนตัวผมว่าทุกวันนี้เนี่ย เราใช้ประโยชน์ออนไลน์แทบทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็ ถึงแม้ทุกวันนี้ผมจะมีสมาร์ทโฟนนะแต่ว่าการทำงานบางอย่างของผมสมาร์ทโฟนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง ผมอาจจะต้องการคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่อง เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าผมมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เราอุ่นใจได้เยอะขึ้นเลยครับ จริงๆ โดยส่วนตัวผมมองว่าทีมงานเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญเนาะหมายความทีมงานเขาเปรียบเสมือนเป็น asset ของบริษัท การที่เรามีเป้าหมาย goal ใหญ่แล้วเนี่ยเราทีมงานเราก็ต้องเดินไปทางเดียวกันด้วย นอกจากทีมงานแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมีเครื่องมือในการใช้งานที่ดีด้วย อย่างเช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ย ยกตัวอย่างรุ่น ASUS Expertbook B9 อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเบาแล้วก็บางด้วย น้ำหนักก็โอเค ถือไปไหนมาไหนก็ได้สะดวก ผมว่าการที่มันมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ดี มีทีมงานที่ดีก็เป็น ตัวแปรหลักเหมือนกันในการทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับ จริงๆ เมื่อก่อนเรามีปัญหามากเลย เพราะว่าอย่างแบตมือถือเราเนี่ยเราใช้งานค่อนข้างบ่อย มันก็ค่อนข้างหมดเร็วใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรา ก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน ก็ตั้งแต่เราได้เจอ ASUS Expertbook B9 อย่างเงี้ยครับเราก็ค่อนข้างสบายใจเรื่องแบตเตอรี่ไปได้เลย เพราะแบตเตอรี่เนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 24 ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จครั้งเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่สามารถทำให้เราทำงานได้ราบรื่นขึ้นเยอะเลย เพราะว่าวันหนึ่งเราต้องอยู่ออฟฟิศ มีประชุมแต่ละห้อง เราต้องไปเยี่ยมคู่ค้า คุยกันเรื่องผ้ารีไซเคิล แล้วบางทีเราต้องไปดื่มกับคู่ค้าช่วงกลางคืนต่อ เกิดมีคุยงานอะไรนิดหน่อยเราก็สามารถหยิบ ASUS อันนี้ขึ้นมาคุยงานได้ต่อเลย โดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟเพิ่ม ผมคิดว่าผู้ชายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องไม่หยุดพัฒนาครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง หรือไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาธุรกิจ เพราะว่าถ้าคุณพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาผลักดันตัวเองไปข้างหน้าอยู่เสมอเนี่ยก็น่าจะประสบความสำเร็จไม่ช้าก็เร็ว ถ้าให้ยกตัวอย่างก็คืออย่างยกตัวอย่างแบรนด์ ASUS เขาได้ออกแบบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ขึ้นมา ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบามาก เพียงแค่ 870 กรัมเท่านั้น แล้วก็เขามีการออกแบบเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ที่คุณแค่ชาร์จครั้งเดียวก็สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นผมสามารถทำงานได้แต่ตอนเช้า 8 โมง จนไปถึงกินเลี้ยงกับคู่ค้าตอนกลางคืนก็สามารถนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กออกมา present งานได้ต่อ ก็ สุดท้ายผมมองว่าการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ช้าก็เร็วครับ